น้ำตายังคงไหลพรากให้หล่อนได้สะอื้นฟึดฟัด แต่อย่างน้อยท้องก็ได้อิ่มยิ้มได้อีกครั้ง ก่อนจะรีบโป้เอาข้าวต้มคำสุดท้ายใส่ปาก หล่อนมีแรงแล้วจะไม่ยอมแพ้แน่ ไม่อย่างนั้นเสียชื่อนุชพลังอึดของเฮียหมด คุณหญิงพิษนั่งอยู่ที่ศาลาริมน้ำฟังสิ่งที่ป้าอ้อยบอกเล่า กินข้าวหมดเชียวหรือพี่อ้อย เจ้าค่ะคุณหญิง กินหมดหม้อเลยเจ้าค่ะ หลังจากกินข้าวก็ยอมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะเจ้าค่ะ แล้วเจ้าหล่อนโวยวายไหม พูดรู้เรื่องไหมเล่า พูดรู้เรื่องเจ้าค่ะ นางอิ่มกับนางน้อยมันเล่าให้ฟังว่าคุณเธอถามว่าที่นี่ที่ไหน แล้วนางสองคนนั่นมันตอบว่ากระไร มันก็ว่าเรือนคุณหลวงสำเนียงไพเราะเจ้าค่ะ คุณเธอก็ถามอีกว่าเรือนนี้ตั้งอยู่ที่ใดตำบลอำเภอหรือจังหวัดอะไรนางสองคนก็เลยตอบว่าอยู่บางขนากจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าค่ะ ดีนะแปลว่าหล่อนน่าจะพอจำเข้าลางๆได้แล้วกระมังว่าหล่อนมาจากไหน ก็น่าจะเป็นเช่นนั้นเจ้าค่ะ อ๋อนางอิ่มมันว่าคุณเธอถามด้วยนะเจ้าคะว่าคุณหลวงไปไหน นางอิ่มมันเลยว่าเข้าพระนครไปทำงานวันจันทร์หน้าโน่นถึงจะกลับมาเจ้าค่ะ แม่พิษฟังคำที่ป้าอ้อยบอกเล่าคิดใคร่ครวญว่าหล่อนควรจะจัดการบางสิ่งให้เด็ดขาดก่อนที่พ่อพร้อมจะกลับคืนเรือน พี่อ้อยไปพาหล่อนมาพบฉันสิ จะดีหรือเจ้าคะคุณหญิง ดีสิพี่ จะได้รู้ไปว่าหล่อนมาจากที่ไหน ฉันจะถามเอง หากโกหกก็จะจับส่งตำรวจเสีย แต่ถ้าหากหล่อนวิปลาสจริง ก็คงต้องรอให้พ่อพร้อมกลับมาเสียก่อน แม่พิษมองตามร่างอวบอัดของป้าอ้อยที่เดินขึ้นเรือนไป รออยู่ไม่นาน พี่เลี้ยงวัยดึกก็เดินกลับลงมาโดยมีร่างแบบบางของหญิงแปลกหน้าวิปลาสเดินตามมาด้วย เจ้าของร่างแบบบางที่เดินตามหลังป้าอ้อยมานั้น แม้จะไม่ได้มีกิริยาเรียบร้อยอย่างเช่นหญิงชาววังหรือลูกผู้ลากมากดี แต่หล่อนก็เดินอย่างสำรวมรู้ระวังกิริยาใครจะเป็นคนเคยเข้าเจ้าเข้านายมาก่อน หากแต่คงไม่ได้ทำบ่อยก็เลยเคอะเขินไปบ้าง แม่พีชทอดสายตามองหญิงสาวหน้าตาหมดจด สวมใส่เสื้อลูกไม้สีขาวนวล และนุ่งซิ่นสีหมากสุก ซึ่งเป็นชุดที่หล่อนตัดมาแล้วใส่ไม่ได้พอดี ทว่าเมื่ออยู่บนร่างอรชรช่างเหมาะนัก ใบหน้าอ่อนวัยก้มลงมองมือของตัวเองไม่ได้สบประสานสายตากับหล่อนยิ่งทำให้แม่พิษเอ็นดูมากขึ้น เพราะกิริยาของหญิงแปลกหน้าดูสงบเสงี่ยมเจียมตน ไม่ได้กรีดร้องโวยวายเหมือนตอนแรกพบ ท่าทางเยี่ยงนี้จะให้คิดว่าวิปลาสไปได้อย่างไร ใจอยากให้หล่อนเหมือนผู้คนปกติ เพราะหน้าตาผิวพรรณนี้หากยืนเคียงคู่ ใจแม่พิษ คิดไปถึงพ่อพร้อม หากลูกชายยอมรับว่าหญิงแปลกหน้าเป็นเมีย หล่อนก็คงยอมรับได้ไม่ยาก ด้วยเวลานี้อะไรจะสำคัญเท่าลูกมีความสุข แต่พอพ่อพร้อมไม่รับ แต่กลับพึงใจ นั่นคือสิ่งที่หล่อนหนักใจนัก เพราะใครเล่าจะรับหญิงวิปลาสเป็นสะใภ้ นิราวดีชะงัก เมื่อป้าอ้อยดุลหลังให้หล่อนก้าวไปข้างหน้า ทั้งยังกระซิบบอก นั่งสิเจ้าคะ จ้าป้า นิราวดีเหลือบตามองคุณหญิงพิษ และเมื่อเห็นว่าผู้สูงวัยพยักหน้า หล่อนจึงหย่อนกายนั่งลงที่พื้นกระดานขัดมันเรียมเชี่ยม ไม่ได้ขึ้นนั่งเสมอคุณหญิงที่นั่งอยู่บนพื้นยกขึ้นสูงกว่าคืบ นิราวดีพนมมือและค้อมศีรษะลง หนูกราบขอโทษค่ะ ที่ทำให้คุณหญิงต้องวุ่นวายใจเพราะหนู และหนูขอโทษ ที่หนูทำกิริยาไม่ดีหลายๆอย่างค่ะ แม่พิษอมยิ้มเหลือบตามองป้าอ้อย เพราะสิ่งที่คิดวุ่นวายใจ ดูราวจะสลายไปได้โดยง่าย เพราะหญิงแปลกหน้าพูดจารู้เรื่องรู้ราว รู้เห็นความผิดของตนเองที่ทำลงไป เรื่องอื่นก็คงไม่ได้ลำบากที่จะสอบถามเอาความกัน หล่อนสบายใจขึ้นแล้วใช่ไหม ค่ะคุณหญิง เช่นนั้น หล่อนพร้อมจะบอกเล่าเรื่องราวของหล่อนให้ฉันฟังแล้วใช่หรือไม่ ใช่ค่ะ นิราวดีช้อนดวงตาขึ้น มองคุณหญิงเจ้าของเรือนไทยหลังนี้ เจ้าบ้านหน้าตาใจดีไม่ต่างจากลูกชาย ทว่าหากหล่อนพูดตามจริงทุกอย่าง คุณหญิงจะเชื่อในเรื่องที่หล่อนพูดหรือไม่ หรือหากหล่อนปั้นเรื่องให้ดูดี ยอมรับว่าตนเองวิปลาสอย่างที่ทุกคนคิด อย่างไหนจะดีกว่ากัน บอกฉันตามความจริงทุกอย่าง อย่าปด เพราะฉันไม่ชอบคนโกหก หากฉันรู้ว่าหล่อนปด ฉันคงไม่เอาหล่อนไว้ที่นี่ ค่ะ คุณหญิง แม่พิษอมยิ้มน้อยๆในสีหน้า เมื่อหญิงแปลกหน้ารับคำน้ำเสียงสุภาพ ทั้งเรียกหล่อนว่าคุณหญิง ดังคนได้รับการอบรมมาเป็นอย่างดี รู้สึกเอ็นดูและถูกชะตากับหญิงแปลกหน้าขึ้นมาดื้อๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ช่างรังเกียจ มาถึงตอนนี้ แม่พิษอยากให้หล่อนคนนี้จดจำเรื่องราวต่างๆได้ครบถ้วน เพื่อยืนยันว่าไม่ได้วิปลาส เพราะเมื่อถึงวันนั้น หล่อนจะยอมรับกับความรู้สึกของลูกชาย พูดมาสิ ฉันรอฟังอยู่ ค่ะ นิราวดีบอกเล่าเรื่องราวของหล่อนให้คุณหญิงพิษฟัง แม้ว่าอาจจะดูเหลือเชื่อ และเป็นไปไม่ได้ในยุคสมัยนี้ แต่หล่อนก็ต้องเล่าตามความเป็นจริง เพราะหล่อนไม่เห็นทางว่าควรจะโกหกอย่างไร แม้ว่าสีหน้าของคุณหญิงพิษจะเปลี่ยนจากเมตตาเป็นบึ้งตึงก็ตาม แต่หล่อนก็ต้องเล่าทั้งหมด นี่หล่อนจะบอกฉันว่า หล่อนมาจากสยามในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าหรือ ใช่ค่ะ หนูหมายความตามนั้นจริงๆ ถ้าตอนนี้คือรัชสมัยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก นั่นคือสิ่งที่หล่อนถามจากป้าอ้อยเมื่อครู่ ว่าตอนนี้อยู่ในยุคพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใด และเรื่องราวในช่วงรัชสมัยรัชกาลที่หก ที่หล่อนพอจะจดจำได้ เพราะออกข้อสอบให้หล่อนต้องท่องจำก็คือ เรื่องราวเกี่ยวกับกบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า และก็เรื่องแฟชั่นเครื่องแต่งกายของสตรียุคนี้ ที่ว่ากันว่าเปรี้ยวและเสรีกว่ายุคไหนๆ ถ้าไม่นับยุคของหล่อน แต่เรื่องอื่นๆนั้นก็ห่างไกลความเข้าใจของหล่อนเหลือเกิน เอาละ หล่อนขึ้นไปพักเถอะ ประเดี๋ยวได้เวลารับประทานอาหารกลางวัน ฉันจะให้เด็กไปเรียกก็แล้วกัน คุณหญิงพิษโบกมือตัดบทว่าไม่อยากสนทนากับหล่อนอีก นั่นทำให้นิราวดีต้องยิ่งอธิบายให้คุณหญิงเข้าใจ คุณหญิงคะ อย่าเพิ่งไล่หนู เอ๊ะ นี่หล่อน ฉันไล่หล่อนตรงไหน ก็ตรงนี้ล่ะค่ะ คุณหญิงไล่หนู เพราะคุณหญิงไม่เชื่อเรื่องที่หนูเล่า นี่หล่อนอย่ามาเถียง พ่อแม่ไม่เคยสอนหรือว่าไม่ให้เถียงผู้ใหญ่ นิราวดียิ้มแย้ หากเป็นคนอื่น คงโกรธที่ถูกต่อว่าไปถึงพ่อแม่ว่าไม่สั่งสอนหล่อนให้ดี แต่เพราะน้ำเสียงของคุณหญิงพิษไม่ใช่การต่อว่าดังปากพูด แต่เป็นความเอือมระอาเสียมากกว่า ไม่ต่างจากที่อาม่ามักค่อนขอดหล่อนอยู่บ่อยๆ ยามที่หล่อนเถียง อาม่าก็จะบอกว่า แม่ไม่ได้เรื่องที่ไม่รู้จักสั่งสอนหล่อนให้ดี หล่อนถึงได้เถียงคำไม่ตกฟากแบบนี้ สอนอยู่ค่ะ แม่สอนหนูเยอะเลย แต่หนูสอนแล้วไม่จำค่ะ อาม่ายังบอกหนูบ่อยๆ ว่าหนูอะเถียงคำไม่ตกฟาก แม่พิษหน้าเหวอเมื่อได้ยินคำยอกย้อนนั้น แต่ก็อดไม่ได้ที่จะขันน้อยๆ เพราะคำพูดพาซื่อของหญิงแปลกหน้า ชวนให้หล่อนเชื่อว่านั่นคือความจริง แต่เรื่องมาจากอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้านั้น เห็นที่หล่อนจะเชื่อได้ยาก เอาล่ะ หล่อนอยากจะพูดอะไรอีกก็พูดมา ฉันจะทนฟังหล่อนสักประโยคสองประโยค อีกประเดี๋ยว ฉันต้องขึ้นเรือน มีงานต้องทำ หนูขอบคุณค่ะ นิราวดีพนมมือไหว้อ่อนช้อย เห็นแววตาพอใจในสายตาของคุณหญิงพิษ ตามประสาคนอยู่เป็นช่างประจบประแจง เพราะหล่อนมักทำแบบนี้กับอาม่าบ่อยครั้ง ซึ่งเป็นปกติของผู้ใหญ่ ที่มักชอบคนพูดจาอ่อนหวาน และดูพินอบพิเทา ออกจะหัวอ่อนว่านอนสอนง่ายมากกว่าจะต่อต้าน ดังนั้นอ่อนเข้าหาผู้ใหญ่ คุณหญิงพิษก็น่าจะเอ็นดู และเชื่อที่หล่อนพูดในสักวัน พูดมาสิ ฉันรอฟังอยู่ นั่นละน้ำเสียงปราณีขึ้นอีก นิราวดีอดไม่ได้ที่จะยิ้มน้อยๆ ก่อนจะพูดในสิ่งที่ต้องการอธิบาย หนูอยากยืนยันว่าสิ่งที่หนูพูดเป็นความจริงทุกอย่าง หนูไม่ใช่คนที่นี่ อันนั้นฉันแน่ใจอยู่แล้วว่าหล่อนไม่ใช่คนที่นี่ แม่พิษยังอดไม่ได้ที่จะประชดประชันแกมหมั่นไส้ นิราวดียิ้มกว้างเพราะคำประชดประชันแบบนี้การสนทนาย่อมยาวนานเป็นแน่ หนูไม่ใช่คนแถวนี้ไม่ใช่คนที่นี่และไม่ใช่คนในยุคนี้ด้วยค่ะ คุณหญิงก็เห็นแล้วว่าเสื้อผ้าที่หนูสวมใส่ไม่ใช่ของคนในยุคสมัยนี้นะคะ แต่หากคุณหญิงไม่แน่ใจถ้าคุณหลวงกลับมาคุณหญิงลองสอบถามดูอีกทีก็ได้ค่ะ คุณหลวงจะต้องรู้ว่าเสื้อผ้าของหนูไม่ได้มีขายในยุคนี้เด็ดขาด